ว้าวฝนตกแล้ว อีก100 กิโลถึงงาน แล้วฝนก็ตกแบบชุ่มฉ่ำ ว้าว ใช้รถใช้ถนนกันอย่างระมัดระวังนะคะ หลังจากที่ฮ้อนมาคักๆตกแล้วพี่น้องเอ้ยตกแล้ว ข่อยจังเป็นซวง
ตกแห้งเถอะพี่
เออตกแห้งแล้ว คักแทบวันนี้
ลูกข่อยนอนหลับดีนะลูกข่อย
หลัง ลูกข่อยน้องข่อยกองยองหุ่น เย็นสบายหายห่วง อีก100 กว่าโล
ตอนนี้ก็นั่งร่อง
ตอนนี้ยังอยู่นั่งร่องอยู่ น้องเอ้ย แต่ละพื้นที่ฝนตกไปค่ะ ฝนตกเย็นฉ่ำๆ
ฝนตกมาดินระยะก็ชุ่มฉ่ำ
ขอแค่ที่งานฝนจะตกก็พอค่ะ <laughs> อันนี้ยังบ่ได้หอดงานเด้อค่ะอีก100 โลจังสิหอดงาน ว้าวแฮปปี้ เย็นสบาย <laughs> เออตกใส่ตัวหน่อยติ
สร้างมาเป็นตกอยู่บ้านข่อยเนาะ ตกใส่หญ้าข่อยใส่ต้นไม้ข่อยเนี่ย
เออ